ข่าวเด่น THONGTINCHON online ประจำวันที่ 27 กันยายน 2566 ชลบุรีแจกใบเหลืองแล้ว เทศบาลตำบลหนองชาก อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีเลือกตั้งนายกเทศมนตรีใหม่ พร้อมสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองชาก เขต 2 ทั้งหมด กรณีที่มีการร้องเรียนคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าการเลือกตั้งเทศบาลตำบลหนองชาก อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม และคณะกรรมการการเลือกตั้งได้วินิจฉัยว่า นายยงยุทธ สิทธิภานุวงศ์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองชาก พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองชาก เขต 2 ประกอบไปด้วยนายมนตรี สุขุนานนท์ นายฉลอง ใจเย็น นายวิทยา มิสาริ นายภพเพิ่มพูน วงษ์สง่า นายโอฬาร ยิ้มแย้ม และนายวิรัตน์ เนื่องจำนงอาจมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดจึงส่งเรื่องให้ทางศาลอุทธรณ์ภาค 2 ระยองพิจารณาพิพากษา เมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมาศาลอุทธรณ์ภาค 2 ระยองได้มีคำพิพากษาว่า ทั้งนายกเทศมนตรีตำบลหนองชาก และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองชาก เขต 2 มีส่วนได้เสียเกี่ยวกับการกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้ง จึงได้สั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ หรือการให้ใบเหลืองที่หลายคนทราบกันดี ประกอบไปด้วยนายกเทศมนตรีตำบลหนองชาก และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองชาก เขต 2 ทั้งหมด จากการไต่สวนเกี่ยวกับข้อกล่าวหาดังกล่าว พบว่ามีการซื้อเสียงกันจริงถึงแม้ว่าผู้คัดค้านทั้ง 7 คนไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดแต่ผู้คัดค้านทั้ง 7 คนได้รับประโยชน์ อันเป็นเหตุให้การเลือกตั้งไม่สุจริต หรือไม่เที่ยงธรรม จึงให้มีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลหนองชาก และสมาชิกสภาเทศบาลเขต 2 ใหม่ดังกล่าว โดยจะมีการเลือกตั้งภายใน 60 วัน นับตั้งแต่มีคำพิพากษา นอกจากนี้ยังพบว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกหลายแห่งในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ได้มีการร้องเรียนว่ามีการทุจริตการเลือกตั้ง ทำให้การเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมอยู่ระหว่างขั้นตอนพิจารณาของคณะกรรมการการเลือกตั้ง และบางส่วนได้ส่งมาให้ศาลอุทธรณ์ภาค 2 ระยองพิจารณาพิพากษาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นลุ้นด้วยใจระทึก